ไหม้เยอะมากนะครับ ดูข้างใน สามารถไหม้รถได้เลยนะครับตัวนี้ ไม่มีฟิวส์นะครับไม่มีฟิวส์ตัดนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชมนะ วันนี้ เราจะมา แจ้งเตือนนะครับเตือนผู้ใช้ Ford 2015 นะครับตัว กล่องสีดำอย่างนี้นะครับตัวกล่องบอดี้สีดำอย่างเงี้ย ที่อยู่ตรงใต้คอนโซลนะใต้พวงมาลัยนะฮะ ตัว รุ่นนี้นะครับจะเป็นปี 2015 ขึ้นไปนะครับ 2015 ถ้าตามที่ผมเรียกก็จะเป็น 209 นะครับตัว 209 ดูที่กล่องมันนะครับ SID 209 นะครับ ตัวนี้จะ มา เหนือกว่าไอ้208 หน่อยก็คือเรื่องระบบ EMO มัน ระบบ EMO เขาจะค่อนข้างที่จะระบบป้องกันการขโมยนะครับค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับ ถ้ากล่องเป็นกล่องสีขาวจะเป็น208 208 จะไม่มีปัญหาเท่าไหร่ แต่มาเป็น209นะครับเพิ่งเจอนะครับตัวนี้เพิ่งเจอหมาดๆเลยนะครับ ลูกค้า ไปซ่อมมานั่นแหละ แต่ไม่รู้ประวัติเท่าไหร่นะก็มาตามที่ ได้เห็นแล้วกัน กล่อง ตัวนี้เวลามันเกิดปัญหาก็คือ อันตรายมากนะครับตัวนี้มันช็อตยังไงมาดูนะครับกล่องมันช็อต แบบไหนเดี๋ยวจะดูนะ ไหม้มาเลยนะครับกล่องไหม้แบบไหม้ควันขโมงเลยนะ เวลาเปิดกุญแจนะครับ ดูนะไหม้เยอะมากนะครับ ดูข้างใน สามารถไหม้รถได้เลยนะครับตัวนี้ ไม่มีฟิวส์นะครับไม่มีฟิวส์ตัดนะครับ ต่อไอ้มันจะช็อตตอนที่เราเสียบกุญแจเข้าไปแล้วเปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์ on ทำท่าจะสตาร์ทเนี่ยเริ่มช็อตแล้ว พอช็อตเสร็จปิดกุญแจก็ไม่หายนะควันก็ยังนั่นอยู่ มันเป็นอะไรที่แบบ ออกแบบมาแบบไม่มีฟิวส์ตัดนะครับจริงๆอ่ะ มันมาจากฟิวส์ตัวไหนมาจากเส้นไหนนะครับไฟหลักๆมาจากเส้นนี้เลย เส้น main เลยนะฮะ main ใหญ่ขนาดนี้ มันจะตัดได้ไงอ่ะ นี่ กล่องก็ไหม้สิ กล่องไหม้ฮะ ไหม้ดำโอ้โหกำลังจะ เป็น จุดไฟฟิงได้เลยเพราะรถมัน ไม่มีฟิวส์ตัด ก็มีแต่จะไหม้อย่างเดียว นะ ดูสภาพ ไม่มีฟิวส์ไม่มีฟิวส์ตัด มันดึงมาจากสายนี้เลยสาย main นะสาย main สวิตช์ ตำแหน่งที่ เสียบสวิตช์เข้าไปปิดสวิตช์เปิดสวิตช์ก็ไม่มีผล เพราะมันช็อตตำแหน่งเสียบสวิตช์นะ ดูสภาพ ก็ฝากกันไว้นะครับระวัง ถ้าใครกลัวนะครับก็ทำฟิวส์ป้องกันซะ ทำฟิวส์ป้องกันไม่ให้มันไหม้อย่างนี้นะฮะ ไหม้อย่างนี้อันตรายมากนะครับขนาดเป็นช่างก็ยังกลัวเลยเห็นควันขึ้น ควันขึ้นขโมงเลยนะขึ้นไม่ได้ขึ้นธรรมดาขึ้นแบบว่าน่ากลัวนะ ถ้ามันไหม้ถ้าเกิดไหม้เกิดอะไรขึ้นมาก็เรียบร้อยนะครับหนีไม่ทันหรอก มันลุกเร็วมันเร็วมาก เวลามันช็อตมันเร็วมากนะไฟ DC นะมันค่อนข้างที่จะเร็ว ถ้าไฟเราอ่อนแบตอ่อนก็ไม่เป็นไรถ้าแบตเต็มๆนะโอ้โหเรียบร้อยนะฮะ อันนี้ก็มาด้วยอาการนี้แหละมาด้วยอาการกล่องฟิวส์ไหม้นี่แหละ ไม่มีผลนะครับกล่อง body นะครับกล่อง BCM ไหม้นะครับ ก็เรียกอีกอย่างนึงก็กล่องฟิวส์หน้าในรถนั่นแหละ นะ กล่องก็สไลด์มาว่ามาไล่ระบบไฟกันถึงรู้ว่า จุดช็อตตรงนี้ปัญหาเกิดขึ้นตรงนี้ก็นำมาฝากกันนำมาเตือนกันนะครับ ใครที่ยังไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ป้องกันไว้นะ ป้องกันไว้ก็คือเอาฟิวส์มาใส่ซะ ฟิวส์ใส่มัน เพื่อ ให้ฟิวส์ตัดหน่อยเกิดปัญหากับฟิวส์ตัดก่อนไม่ใช่ว่าให้ไหม้อย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับตามหลักแล้วต้องมีตัว safety มันนะ คันนี้ ได้ติดตั้งฟิวส์ safety ให้แล้วนะครับฟิวส์ป้องกันให้ รับรองว่าไม่เกิด ไม่มีปัญหาเรื่องกล่องไหม้แน่นอนนะ ต่อไปนี้ไม่มีนะครับถึงเกิดเหมือนเดิมก็ฟิวส์ขาดนะครับ หลังจากที่เรา เข้าใจมาตลอดว่าเขาออกแบบมาดีแล้วนะฮะ เราก็ขับรถมาด้วยความสบายใจมาตั้งนาน พอมารู้จุดบอดของเขา พอมารู้จุดบอดของเขาว่าเอ้ย มัน ผิดพลาดตรงนี้นะ มันไม่ได้ป้องกันมาจุดนี้นะ เขาก็คงอาจจะออกแบบมาอาจจะคาดไม่ถึงตำแหน่งนี้นะว่า จะทำให้ไฟไหม้ไอ้กล่องได้นะครับ แต่เราก็ พอเรารู้นะฮะพอเรารู้เราก็มาแก้พอแก้เสร็จก็สบายใจนะครับในการใช้งาน ต่อไปก็คงไม่รู้จะมีจุดไหนเพิ่มนะที่เรายังไม่เจอนะครับ ก็เหมือนเรา ใช้ไปศึกษาไปกับมันว่า ตรงไหนจะมีจุดบอดนะครับ แต่ตรงนี้เราเจอจุดบอดจุดนี้ ที่มันไม่น่าเกิดขึ้นนะครับ น่าจะมีการตัดวงจรให้เราบ้างนะครับแต่ไม่มี ทำให้เกิดไฟไหม้ได้ อันนี้อันตรายพอสมควรนะครับไฟไหม้ตรงนี้ อันนี้ก็ใช้งานได้ปกติครับ ไม่มีปัญหา ก็ ฝากกันตรงนี้แหละฮะ เจอตรงไหนก็มานำมาฝากกันอย่างนี้แหละ ได้ รับรู้ไปด้วยกันว่าจุดบอดตรงไหนมีปัญหาตรงไหน ที่จุดไหนอันตรายก็มาแจ้งเตือนกันนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่รับชมก็สวัสดีครับ
ท้ายสุดนะครับสำหรับท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะร่วมทำบุญกับ PTS-service ท่านสามารถทำได้ง่ายดังนี้นะฮะเพียงแค่ท่านสละทรัพย์ตามกำลังของท่านร่วมบริจาคตามตู้บริจาคที่ท่านสะดวก ไม่ว่าจะเป็นบ้านพักคนชรา สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า หรือว่าคนพิการนะครับ รวมไปถึง อาหารของเพื่อนร่วมโลกของเรานะทำไปเถอะครับอย่างน้อยโลกของเราก็จะได้น่าอยู่ยิ่งขึ้นขอให้ผลบุญที่ท่านได้ทำในครั้งนี้จงส่งผลให้ท่านและครอบครัว มีแต่ความสุขความเจริญมีกินมีใช้ตลอดไป ขอโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม จนกว่าจะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้สวัสดีครับ